ประกาศประกาศประกาศ เช้าวันจันทร์นะครับพี่น้องเช้าวันจันทร์นะครับขอให้เป็นวันสดใสนะฮะ อ่าเดี๋ยว NamthipNamtham จะมาร้องเพลงให้ฟังนะฮะเออมาเจอกันอีกก็ร้องเพลงให้ฟัง ถามก่อนถามก่อนว่าร้องเพราะไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้แต่ว่าเออเพราะเพราะเพราะอยากร้องค่ะ เออก็นะตอนแรกก็ว่า จะมาหลอกดีไหมเนี่ยเออหลอกเล่นๆนะหลอกเล่นๆนะเล่นนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็จะจะไม่เล่นอีกแล้ว TikTok อะนะ แต่เอาไปเอามา ไม่ได้ ไม่เล่นไม่ได้เออไม่เล่นไม่ได้คิดถึง เล่นไปเล่นมานะเอออยากร้องเพลงด้วยบัดนี้อยากร้องเพลงด้วยนะ ขอร้องให้ฟังได้ไหมอ่ะขอร้องให้ฟังได้ไหมฟังจนจบนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะฮะไม่ได้ตั้งใจมาหลอกมาจริงจังนะทุกคนมาจริงจังนะเอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ย โอเคครับเพราะไม่เพราะก็ว่ากันอีกทีนะเพราะว่า ชอบร้องไงโอเคทุกคนมาฟังเพลงพี่เดวิดหน่อยเออตั้งใจมาหลอกนะแต่แต่ NamthipNamtham ไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะฮะ มามอบความสุขให้เพื่อนๆจริงจังนะ จัดไป คิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้าคีย์ที่สุดแล้วนะทุกคนนะ ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอก ทุกคำที่บอกล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง ยอมรับว่าต้องการแค่ควง ไม่รักไม่ห่วง อย่างที่พูดออกไป วางแผนการเอาไว้ตลอด ต้องการแค่กอดไว้พร้อมพลอดเมื่อเหงา วางแผนไว้ว่าจะไม่เอา เป็นเรื่องเป็นราว ผ่านมาแล้วผ่านไป เสือผู้หญิงที่ยิ่งยังทรนง ขอพูดตามตรง วันนี้ขาดเธอไม่ได้ ที่เคยคิดหลอก วันนี้ไม่มีในใจค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีให้แค่เธอ อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอกอดไปตลอดจนสิ้นลม คำพูดคนยิ่งฟังยิ่งตรม อย่าเอามาบ่ม เอามาถมรักเรา เอาเพื่อนๆครับนะฮะ ถ้าสิบปากเว้าเนี่ยบอท่อตาเห็นนะสิบตาเห็นบอท่อได้สัมผัส อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสสัมผัสกับยาสีฟันดรกิลาลีดูนะฮะ แล้วเราจะหลงรักนะฮะหลงรักยาสีฟันดรกิลาลีเพราะว่าจะทำให้ปากของพวกเรานี่หอมหอมนะหอมทะลุจอเลยนะทุกคนหอมทะลุจอเลยนะ ถ้าอยู่ที่ไหนนะยังไม่รู้จักนะลองจิ้มมาไปใช้อยู่เปิดใจให้เขาดูนะฮะ แล้วจะได้รู้ว่าเออน้ำทิพย์ไม่ได้มาหลอกนะไม่ได้มาหลอกเอาความหวังดีมาให้นะ เสือผู้หญิงที่จริงยังทรนง ขอพูดตามตรง วันนี้ขาดดรกิรลีไม่ได้ที่เคยคิดหลอกวันนี้ไม่มีในใจค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีให้แค่ดรกิรลี อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอใช้ไปตลอด จนสิ้นลม คำพูดคนยิ่งฟังยิ่งตรม อย่าเอามาบ่ม เอามาถมรักเรา หอมอะหอมทุกคนหอมหอมฝากรักมาจากใจนะฮะฝากใจถึงใจนะยาสีฟันดรกิลาลีนะ ลองจิ้มมาไปใช้ดูนะแล้วจะได้รู้ว่าโอ้หอมยังไงนะหอมยังไงหอมยังไงหอมยังไงหอมอย่างนี้หอมทนหอมนานหอมทนหอมนาน หอมทะลุวันทะลุคืนนะทุกคนนะ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะฮะ ผู้สูงวัยยิ่งควรจะใช้นะยาสีฟันดรกิลาลีเป็นยาสีฟันที่มีสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดนะ สิบเอ็ดชนิดสมุนไพรมาอยู่ในกำมือของพวกเราแล้วมาอยู่ในกำมือของพวกเราแล้วรีบทิมเอาไปลองใช้ดูนะครับไม่ได้มาหลอกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ลองใช้ดูครับ